ทุกคนรู้ดีครับว่าตำแหน่งนี้เนี่ยมันไม่ง่าย การเป็นมือหนึ่งของหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ทุกก้าวย่างคือความหวัง ทุกความผิดพลาดคือหายนะ บนไหล่ของโอนาน่าเขาไม่ได้แบกรับแค่ภาระครับ แต่ยังแบกรับคำครหาของแฟนบอลเอาไว้ด้วย ในวันที่เขาถูกเรียกว่าเป็นประตูที่พังพินาศที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกของแมนยู มันคือความจริง หรือเขาเป็นเพียงแค่แพะรับบาปของทีมกันแน่ ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ อังเดร โอนาน่าห่วยจริง หรือเป็นแค่แพะรับบาปก่อนฟังคลิปนี้ครับ รหัสสั้นๆ ใจ แชร์ ซับ ตัวเทพฟุตบอลลงคลิปให้กับทุกคนได้ชมกัน 365 วันไม่มีวันหยุดนะครับ แถมยังมีคลิปสั้น และก็คลิปรวมฮิตให้กับทุกคนได้ชมย้อนหลังกันด้วยครับ ทุกๆความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของโอนาน่าครับกลายเป็นภาพติดตาของแฟนบอลทุกคนที่ติดตามพรีเมียร์ลีกแต่สำหรับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดมันฝังลึกเข้าไปในใจยิ่งกว่าใครๆ เพราะมันคือทีมรักของพวกเขา นับตั้งแต่ย้ายทีมเข้ามาในซัมเมอร์ปี 2023 เขาก็ถูกตั้งคำถามเลยครับพอเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมในตอนนั้นเลือกโกลคนใหม่ แล้วปล่อยดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูที่เป็นตำนานของทีม ออกจากทีมไปแบบไม่มีคำอำลาใดๆ แค่นั้นก็ทำให้แฟนบอลของทีมไม่ค่อยพอใจอยู่แล้วโอนาน่าเข้ามาด้วยค่าตัวสูงระดับ 50 ล้านยูโรมันยิ่งถูกมองแบบตั้งแง่จากกองเชียร์อยู่แล้วครับ เขาถูกตั้งคำถามทันทีในฐานะที่มาแทนที่ตำนานสโมสร ในมุมหนึ่งก็เข้าใจเรื่องความเปลี่ยนแปลงและฟุตบอลยุคใหม่ ผู้รักษาประตูต้องใช้เท้าเล่นได้ ต้องทำเกมจากแดนหลังได้ แถมตอนนั้นเนี่ยเขาคือผู้รักษาประตูของทีมรองแชมป์แชมเปี้ยนลีกครับ เป็นนักเตะที่มีชื่อเข้าชิงบัลลงดอร์แม้จะเป็นผู้รักษาประตู ก็พอจะทำให้คนมองว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ตั้งความหวังได้ เชื่อว่านี่น่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญครับที่จะเติมเต็มปรัชญาฟุตบอลของเทนฮากในเวลานั้น แต่ในเวลาแค่ไม่กี่เดือนครับ คนที่พยายามมองไปข้างหน้า พยายามสนับสนุนเขาก็เริ่มรู้สึกคิดผิดความหวังเริ่มพังท่ามกลางฟอร์มมันย่ำแย่ เขากลายเป็นนักเตะที่โดนวิจารณ์มากที่สุดคนหนึ่งในทีม ยิ่งเวลาผ่านไปมันก็ยิ่งชัดว่าเขาเหมือนระเบิดเวลา และถูกตั้งคำถามว่าเขาคือผู้รักษาประตูที่แย่ที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกของ manchester united หรือเปล่า สิ่งที่ทำให้แฟนบอลรู้สึกตังหงิดตังหงิดกับโอนาน่าครับ มันเริ่มมาตั้งแต่ pre-season ฤดูกาลแรกที่เขาเข้ามา เกมอุ่นเครื่องก่อนเปิดฤดูกาลกับลองครับ ทีมโดนนำไปก่อน จากการโดนยิงครึ่งสนามอย่างที่แฟนบอลรู้สึกขายหน้า แน่นอนว่าความผิดจริงๆเนี่ยมันเป็นของเดียโก้ดาโลที่จ่ายบอลพลาด จนโอนาน่าเล่นแบบดันสูงขึ้นมาจากเขตประตูกลับไม่ทัน และโดนยิง แต่มันก็ถูกมองว่าเป็นการเสียประตูแบบผิดพลาด ซึ่งก่อความกดดันขึ้นมาอย่างเงียบๆทำให้ทุกอย่างเริ่มแย่ มาในเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับฤดูกาล 2023-2024 การเจอกับวูฟช่วงท้ายเกมมีจังหวะที่โอนาน่าออกมาคว้าบอลพลาดไปโดนผู้เล่นของวูฟและอาจเป็นจุดโทษครับ VAR ตัดสินออกมาว่าไม่ฟาวล์ทำให้ปีศาจแดงชนะไปได้ อย่างไรก็ตามครับเมื่อเวลาผ่านไปก็มีคำแถลงออกมาจากสมาคมผู้ตัดสินว่านั่นเป็นการตัดสินที่ผิดพลาดและวูฟควรได้จุดโทษในเกมนั้น ถือว่าแมนยูไนเต็ดโชคดีมากครับที่ไม่เสียจุดโทษจากความผิดพลาดวันนั้น ยิ่งเวลาผ่านไปเขาก็ยิ่งแสดงความผิดพลาดได้เห็น ด้านดีของเขาที่เล่นด้วยเท้าแม้จะออกบอลสั้น และกล้าเล่นตอนเจอกับความกดดันของคู่แข่งแต่การออกบอลยาวก็ไม่ได้สร้างความแตกต่างขนาดนั้นการเสียประตูง่ายๆยิ่งเกิดขึ้นตามมาเรื่อยๆครับเกมที่พบกับบาเยิร์นและกาลาตาสลายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขายังเสียลูกที่ควรเซฟได้อีกจนสุดท้ายทีมก็ต้องพ่ายแพ้เก็บได้เพียง4คะแนนในรอบแบ่งกลุ่มและตกรอบแบบที่ไม่ได้ผ่านไปเล่นยูโรปาลีกด้วยซ้ำปีเตอร์ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูของแมนยูและพรีเมียร์ลีกเคยบอกว่าโอนาน่าจัดระเบียบร่างกายไม่ดีพอในการป้องกันประตูจังหวะลูกยิงเลียดพื้นโอนาน่ามักจะกระโดดลอยตัวเพื่อไปปัดลูกทั้งที่ประตูทั่วๆไปเนี่ยจะใช้การพุ่งตัวนั่นทำให้เขาไปถึงลูกช้าซึ่งก็ตรงกับที่นักวิเคราะห์และโค้ชประตูหลายๆคนพูดถึงเขามันเป็นนิสัยที่แก้ไม่หายครับหากบอลเลียดมาไกลตัวก็ควรจะพุ่งเซฟหรือหากมาใกล้ตัวมากๆหลายๆคนก็จะใช้เท้าเซฟแต่โอนาน่าจะใช้วิธีกระโดดล้มตัวลงตลอดจนมันกลายเป็นจุดอ่อนเมื่อเร็วๆนี้ประตูแรกที่เสียให้กับกิมบี้ในคาราบาวครับบอลเลียดมาใกล้ตัวยิงใส่มุมแคบที่เสาแรกไม่เพียงเขายืนตำแหน่งไม่ดีหรือเปิดมุมมากไปเท่านั้นครับแทนที่จะยื่นขาออกไปป้องกันลูกแต่กลับล้มตัวไปรับซึ่งมันก็ไม่ทันอย่างที่เห็นกันสุดท้ายทีมก็แพ้อีกข้อเสียของเขาคือการที่มักจะจัดการกับอารมณ์ไม่ได้เมื่อพลาดเสียประตูเขาจะกลับมายากและสติหลุดทั้งเกมทำให้คนพากันบอกว่าเขาน่าจะเป็นเหมือนระเบิดเวลาถ้าไม่ถอดสลักให้ได้ก็ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่วันไหนไม่ระเบิดก็โชคดีไปแต่มันก็พร้อมจะตูมขึ้นมาทุกเมื่อและมันก็ไม่เป็นผลดีเลยที่จะเก็บอะไรแบบนี้เอาไว้กับทีมอย่างไรก็ตามครับมีการวิเคราะห์กันว่าโอนาน่าเนี่ยเสียความมั่นใจจากการต้องปรับสไตล์การเล่นตอนที่เขาเสียประตูในเกมอุ่นเครื่องจากการโดนยิงครึ่งสนามเขาก็โดนสั่งห้ามไม่ให้ออกมาเล่นนอกกรอบแมนยูไนเต็ดก็ต้องปรับจากการที่กองหลังดันสูงเพื่อคุมพื้นที่และมีโอนาน่าออกมาต่อบอลได้กลายเป็นว่าต้องถอยต่ำและออกบอลยาวซึ่งมันกลายเป็นการทำลายจุดที่เขาเคยทำได้ดีและก็เป็นจุดเด่นที่พาอินเตอร์ไปชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกพอเล่นไม่เป็นธรรมชาติของตัวเองเขาก็เริ่มพลาดเมื่อเริ่มพลาดภาพมันก็ยิ่งหลอกหลอนทั้งการจ่ายบอลพลาดทั้งรับลูกยิงหลุดมือปัดบอลไปตกตรงหน้าคู่แข่งไม่เพียงเท่านั้นเขายังต้องเจอกับคำวิจารณ์ที่สุดแสนจะ toxic ไม่ว่าจะมาจากแฟนบอลหรือบรรดานักเตะเก่าของทีมซึ่งสิ่งเหล่านั้นครับมันยิ่งทำลายความมั่นใจและเพิ่มความกดดันให้กับเขาอย่างมากมายมหาศาลจนมันส่งผลอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสนามซึ่งมีผลกับเขาอย่างมากเลยครับโอนาน่าลงเล่นครบ38นัดในพรีเมียร์ลีกในซีซั่นแรกกับทีมเขาเสียไปถึง58ประตูเสียมากกว่าประตูที่ทีมยิงได้ซะอีกเป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะครับและน่าผิดหวังพร้อมๆกันเป็นคนที่สร้างความผิดพลาดจนทีมเสียประตูเยอะเป็นลำดับต้นๆของบรรดาในทวารพรีเมียร์ลีกแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นตัวเลขและความผิดพลาดที่เราเห็นกันจนเป็นภาพจำมันก็ไม่ได้บอกอะไรทั้งหมดครับในทางกลับกันครับฤดูกาลแรกของโอนาน่ากับแมนยูเขาเซฟประตูได้เยอะมากๆครับสูงถึง149ครั้งใน38นัดเป็นผู้รักษาประตูที่เซฟได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้วรู้ไหมครับว่าแมนยูไนเต็ดโดนคู่แข่งยิงตรงกรอบในซีซั่นนั้นไปกี่ครั้ง207ครั้งเลยทีเดียวนะครับเทียบกับลิเวอร์พูลที่โดนไป111ครั้งกับแมนซิตี้ที่โดนไป105ครั้งแล้วเนี่ยแมนยูไนเต็ดโดนยิงเยอะกว่า2เท่าแล้วที่โดนยิงตรงกรอบเยอะขนาดนั้นโอนาน่าก็เซฟให้ตั้ง 149 ครั้ง คิดเป็น 72% เลยทีเดียว ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่แย่อะไรเลยครับ มันอาจจะไม่โดดเด่นพอสำหรับการเป็นประตูทีมใหญ่ แต่มองในอีกมุมมองหนึ่งเกมรับของทีมมันก็ย่ำแย่เกินไป ไม่เหมือนกับตอนที่เขาอยู่ที่อินเตอร์ ที่เขาไม่ต้องระวังเกมรับของทีมมากอย่างที่เป็นกับแมนยูไนเต็ด เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาอีกหนึ่งตำนานผู้รักษาประตูของทีมครับที่เคยเป็นผู้อำนวยการของอาแจกทีมเก่าของโอนาน่าเคยบอกว่าเขามองว่าโอนาน่าเนี่ยมีศักยภาพ แสดงให้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่แย่อย่างที่ภาพฉายให้เห็น ไม่ใช่ประตูที่ไม่มีฝีมือเอาซะเลย แต่เขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก เลยทำให้ความย่ำแย่ของเขามันชัดเจน และแสดงออกมาให้เห็น พอเป็นแบบนี้ครับ มันก็กลายเป็นภาพจำ โดยเฉพาะเมื่อเขาเป็นผู้รักษาประตูให้กับแมนยูไนเต็ด สปอตไลท์มันก็ยิ่งมาจับ ถ้าเขาเป็นผู้รักษาประตูทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดหรือคริสตัลพาเลซเนี่ยมันก็คงไม่ถูกจับจ้องมากขนาดนี้ ขณะที่ฟิลโจนครับเคยให้ความเห็นเรื่องการเป็นประตูของปีศาจแดงไว้ว่าเสื้อแข่งของแมนยูไนเต็ดมันหนักอึ้งเอามากๆ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องมีความนิ่ง และต้องรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ เขาต้องมีความเป็นผู้นำและไม่ปัดลูกยิง ลูกเปิดแบบส่งๆเพราะถ้าประตูพลาดมันจะแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็ว กระจายไปทั่วแนวรับ ถ้าประตูทำพลาดมันยากจะลบออกจากความคิด จนกว่าจะไปถึงเกมถัดไป ซึ่งเดเคอาเขามีผิวหนังเหมือนแรด เขาสามารถที่จะไม่สนใจความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เมินเฉยได้ต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น แม้กระทั่งตอนซ้อมก็ตาม เมื่อคุณต้องการเขา เขาจะอยู่ตรงนั้นให้เสมอ ซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่โอนาน่ามีแม้เวลาสัมภาษณ์เขามักจะพูดในสิ่งที่เขาดูมีความเข้มแข็ง และพึ่งพาได้ใจสู้อยู่เสมอ แต่ในความเป็นจริงแล้ว พอเขาพลาดใจเขาไม่นิ่งพอไม่สามารถที่จะเมินเฉยมันได้ และมันส่งผลไปตลอดทั้งเกม และอาจจะถึงเกมหน้าด้วย นั่นเลยทำให้แม้ว่าฤดูกาลแรกของโอนาน่ากับแมนยูครับเราจะสามารถมองได้ว่าเขาเจอกับปัญหาแนวรับที่ย่ำแย่ และเขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่เขากลับจัดการกับความกดดันภายนอก และเสียงวิจารณ์ไม่ได้ พอยิ่งผิดพลาดมากขึ้น เขาก็ยิ่งโดนจับจ้องโดนวิจารณ์รอยเคโลอดีตประตูอีกคนของแมนยูครับก็เคยพูดเหมือนกันว่าการเป็นผู้รักษาประตูของทีมนี้มันต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งอย่างมาก และการก่อการผิดพลาดแค่ครั้งเดียว มันเพียงพอที่จะกลายเป็นภาพจำอันเลวร้ายที่ถูกเอามา replay อยู่บนหน้าสื่อ แบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดชีวิตเหมือนครั้งที่เขาเองทำลูกยิงครึ่งสนามของเปโดเมนเดสหลุดมือ แล้วไปควักออกมาจากหลังเส้นประตู หรือไม่ก็เหมือนตอนที่มัสซิโมตาอิบี้รับบอลลอดวางขาแม้แต่ฟาเบียงบักเตสที่เป็นมือหนึ่งทีมชาติฝรั่งเศส แต่ก็มาเล่นพลาดแบบไม่ควรอยู่หลายครั้งเหมือนกัน สรุปแล้วครับ การจะบอกว่าโอนาน่าคือประตูที่ห่วยที่สุดหรือเปล่า มันก็อาจจะพูดได้ และมีความจริงอยู่บ้างครับ แต่มันคงไม่ทั้งหมด ความผิดพลาดของประตูคนอื่นของแมนยูไนเต็ดเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่ของโอนาน่ามันผิดพลาดแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาเรื่อยๆ โดยยังมีปัญหาบางอย่างที่มันยังแก้ไม่หาย เขามีความผิดพลาดส่วนตัวที่ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ และมันมากพอที่จะเป็นความผิดพลาดที่ส่งผลถึงความพ่ายแพ้ เพราะทีมในเวลานี้มันไม่ได้เก่งพอจะเอาคืนได้เหมือนยุคก่อน แต่ก็อย่าลืมว่าเขาต้องแบกรับภาระที่หนักหนาสาหัสจากแนวรับที่ไม่ลงตัว และเผชิญกับความกดดันจากปัจจัยมากมายที่อยู่ข้างนอก เขาอาจจะเป็นประตูที่ทั้งไม่ดีพอ และยังเข้ามาในช่วงเวลาที่ยากลำบาก มันก็เลยต้องเจออะไร ยากๆอยู่เสมอ ต้องเจอความท้าทายที่ใหญ่กว่าแค่การลงไปเฝ้าเสาในสนาม ซึ่งก็นับว่าน่าเห็นใจอยู่ในมุมหนึ่งครับ และในอีกมุมหนึ่งเขาก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งในปัญหามากมายของแมนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งในความผิดพลาดของทีมซื้อขายในยุคเก่า และมรดกเส้นสายของเอริกเทนฮากแต่ตอนนี้ในมุมที่ดีเขาก็ย้ายออกไปแล้ว นั่นหมายความว่าทีมพร้อมก้าวต่อไปกับมือหนึ่งคนใหม่ ที่ไม่ว่าจะเป็นอันไทบายินดี หรือเซนเนอร์ลัมเมนที่เข้ามาใหม่ก็ตามครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ